เออขอถ่ายรูป
ไม่มีอะไรให้มีแต่ในกระเป๋านี่ให้ได้ไหมที่ห้อยอยู่เนี่ย
เอาดิแกะเลย
แกะยากอีกกู
บ๊ายบาย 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 อ่ะเขาไม่มองบ๊ายบายเขาชื่ออะไรนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ยนั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ย
ทันแล้ว ทันแล้วไปไปเลย
เนเธอร์แลนด์กับไทยอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่ต้องเอาหรอกนี่เดี๋ยวเขาไปเอาเดี๋ยว บ๊ายบาย ไม่มีคนรออียิปต์แล้วไม่ได้คนไปรอช้าบ๊ายบาย
เขาออกมาช้าไง
สวีเดนก็ไปช้าด้วยไง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราก็บ๊ายบายทุกคน บอกคำเฮียได้ไหม บอกอยู่
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
บ๊ายบาย